雨滴落心海，等到云开天晴，一色染。将。
呀！嘿，嘿，嘿，呀，啊，嘿，呀，啊！
ต้นจิตรวมเป็นหนึ่งรวมพลังฝ่าไตรวิสุทธิเทพ
เฮ้ยเฮ้ย
หลายปีมานี้ผู้ใดกันที่คอยช่วยเหลือข้าในยามที่ข้าเผชิญอันตรายเสมอมา ไปจุยเคยบอกไว้ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับไอมานคือมันจะแฝงเข้าไปในบาดแผลแล้วค่อยๆกลืนกินพลังเทพ จำเป็นต้องกำจัดทิ้งในทันทีมิเช่นนั้นจะทำให้แก่นแท้สั่นคลอน ทว่า จิ๋วโยที่กว้างใหญ่ไพศาลเพียงนี้สมุนไพรที่เขาพูดถึงข้าไม่เคยเห็นแม้เพียงชนิดเดียว หลินจือนี่ดอกใหญ่เช่นนี้ ดูมีอายุมากกว่าที่พิภพเทพซะอีกข้าว่าน่าจะต้องช่วยได้แน่ ฮะ กระบี่บรรพเทพไม่คิดเลยว่าเจ้าจะทำเช่นนี้ได้ด้วย ที่ผ่านมานะพิภพเทพไม่เคยได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่เลย ได้เจ้าคอยอยู่ข้างกายในจิ๋วโยจากนี้ไปข้าก็ไม่ต้องกังวลแล้ว
นี่คือหลินจือมารแห่งจิวโยหากกินเข้าไปถ้าไม่รุนแรงก็แค่เป็นไข้ หากรุนแรงก็จะหมดสติ ไม่นำสิ่งที่เรียนมาใช้ข้าสอนจะเสียเปล่านะ
ตอนนี้ ไม่รู้เลยว่าทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่ ที่เย่หมีจะต้องเชิญเสินจวินเล่าเรื่องมาแน่ๆวันนี้จะเล่าเรื่องอะไรกันนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าข้าเคยฟังมาก่อนหรือเปล่า กระบี่บรรพเทพจะต้องเป็นพระบุพาหน้าสะอิดสะเอียนนั่นของเจ้าแน่เลยหลังข้ากินเข้าไปนอกจากจะไม่ดีขึ้นกลับรู้สึกสลึมสลือด้วยซ้ำ ข้าเป็นถึงเทพประมุขแห่งสามพิภพ ถ้าว่ากลับมานอนหกเขมรอยู่ที่คนย่าเซียนเช่นนี้จะไม่ถูกคนอื่นหัวเราะเยาะเอาแย่เหรอ สร้างกูเอ้ยสร้างกูเจ้าห้ามหลับเด็ดขาดเลยนะ ที่นี่เป็นรังของศัตรูนะ
เจ้าคงเหนื่อยมากสินะ หลับให้เต็มอิ่มเถอะ
เจ้าก้อนน้ำแข็งไป ที่ข้าพยายามเช่นนี้ก็เพียงเพื่อได้กลายเป็นผู้ที่เหมาะสมกับเจ้า พันปีจากนี้เจ้าจะต้องเป็นเฉกเช่นที่ผ่านมานะนิ่งหน้าเย็นชากับเทพธิดาทั้งปวง
สร้างกู ไว้เจ้าได้สืบทอดลัญจกรเทพประมุขแล้ว ข้าจะเล่าความในใจทั้งหมด ให้เจ้าฟังอย่างแน่นอน
ต้นกำเนิดแห่งเทวาพิทักษ์ข้าจะต้องได้เจ้ามาครองให้ได้
ฝ่าบาทน้อย พันปีมานี้ ท่านนอนกลางดินกินกลางทรายบาดเจ็บนับครั้งไม่ถ้วนไม่เหนื่อยบ้างเหรอ ข้าทนเห็นท่านในสภาพน่าเวทนาเช่นนี้ไม่ได้จริงๆ ไม่สู้ท่านกลับไปยังพิภพเทพเราก็จะได้อยู่อย่างสงบสุขกันทั้งคู่ จัดการเลย
เป็นเช่นนี้ได้ยังไงกัน หรือว่า
ต้นกำเนิดแห่งเทวาพิทักษ์คือสิ่งล้ำค่าสูงสุดมันเองก็จะเลือกผู้ครอบครอง
เหตุใดจึงต้องรบเหตุใดจึงต้องเข่นฆ่าหรือที่เทพบรรพกาลสร้างสรรค์สรรพสิ่งขึ้นมาก็เพื่อรบราฆ่าฟันกันอย่างนั้นเหรอเหตุใดจึงเป็นเวรเหตุใดจึงเป็นกรรมไม่จบไม่สิ้น เข่นฆ่ากันไม่มีที่สิ้นสุด สยบศึกด้วยศึกจากมิเป็นผลดี ต้นกำเนิดแห่งเทวาพิทักษ์
โย
ในที่สุดข้าก็เข้าใจแล้วว่า พลังแห่งหุ้นต้นเป็นสิ่งเร้นลับที่ทั้งสามารถให้กำเนิดสรรพสิ่งและกลืนกินสรรพสิ่งได้